สวัสดีครับ ผมนาวากาศเอกปกรณ์เนื่องฤทธิ์วิศวกรกองโรงงานกรมช่างอากาศครับ วันนี้จะมาอธิบายและเฉลยแบบทดสอบ ในหัวข้อ Man Power Analysis นะครับ หรือการวิเคราะห์ความต้องการกำลังพลครับ จะมีรวมจำนวน 13 ข้อครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ครับ ก่อนที่จะเริ่มแบบทดสอบครับ จากข้อมูลการทำแบบทดสอบนะครับ จะมีข้อมูลเริ่มต้นครับสำหรับประกอบการหาคำตอบดังนี้นะครับ ก็คือทางฝูงบิน Tactical Fighter นะครับ ในตามที่โจทย์กำหนดนี้ครับ จะมี 15 Aircraft ครับ โดยมี utilization rate นะครับ บินทั้งปีนะครับ ต่อปีนะครับ ที่ 3,000 ชั่วโมงบินนะครับ และในทุก 1 ชั่วโมงบินนะครับ จะนับเป็น 1 ชั่วโมงบินต่อ 1 landing นะครับ ส่วนระดับโปรแกรมการซ่อมบำรุงนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะครับ ในส่วน Organization Level นะครับ จะประกอบด้วยงาน Pre-flight นะครับ ตรวจก่อนบินครับ มีงาน EOR ครับ End of Runway Check ครับ มี Post Flight นะครับ ในทุกๆ ครั้งหลังเสร็จสิ้นเที่ยวบินนะครับ แล้วก็จะมี EOR แล้วก็ Last Flight นะครับ ในแต่ละวันตามลำดับครับ ส่วนงาน Organization Level อีกหนึ่งงานนะครับ จะเป็น 100 hour inspection นะครับ ซึ่งจะทำทุกๆ 100 ชั่วโมงบินครับ ส่วนในโปรแกรมการซ่อมบำรุงแบบ Intermediate Level นะครับ จะประกอบด้วยงาน 300 hour inspection นะครับ ซึ่งงาน 300 hour inspection นี้นะครับ จะ include นะครับ รวมในส่วนของงาน 100 hour inspection ไปด้วยนะครับ ก็คือทุกๆ 300 hour inspection นั้นจะมีงาน 100 hour inspection ทำร่วมกันไปด้วยในช่วงเวลาเดียวกันนะครับสำหรับใน feed นี้ครับ ตามโจทย์ตัวอย่างนะครับ ในห้องข้อมูลที่ให้นะครับ ก็คือ Aircraft Maintenance Metric นะครับ จะมี break rate นะครับ อยู่ที่ 20%ครับ ครับ ทั้งนี้โดยสรุปจากข้อมูลที่โจทย์ให้เป็นสารตั้งต้นในการที่จะทำแบบทดสอบนะครับ จะมีสรุปข้อมูล Data Relate นะครับ ที่เกี่ยวกับ Crew Size แล้วก็ Elapsed Time นะครับ แล้วก็ Man Hour ดังสรุปดังตารางในหน้าต่อไปครับ ก็จะเป็นสรุปการดำเนินการทั้ง O level นะครับ ว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีจำนวนครั้งตาม Crew Size ช่องขวามือนะครับ แล้วก็ Elapsed Time นะครับ แล้วก็ I level เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของงานต่างๆ ทั้ง 300 hour inspect addition work นะครับ ว่ามีดำเนินการกี่ man hour นะครับ แล้วก็มีงาน back shop นะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้ง crew size แล้วก็ elapsed time รวม total man hour ในแต่ละการตรวจในแต่ละครั้งของแต่ละงานให้เป็นข้อมูลสำหรับประกอบการตอบนะครับ ครับเมื่อได้ข้อมูลเริ่มต้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ตอบ หาคำตอบนะครับ ตามแบบทดสอบเรียงตามข้อนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 ถามว่าในส่วนของ งาน Pre-flight Inspection ใน 1 ปีนะครับ ก็คือคอลัมน์ A เนี่ย จะต้องการ Man hour เท่าไหร่นะครับ เรามาดูตรงที่ ตามชาร์ตข้อมูลนะครับ ที่ได้ไฮไลท์ไว้แล้วนะครับ ก็แสดงดูตามข้อมูลตารางนะครับ Pre-flight นะครับ Pre-flight ก็จะเห็นว่า total man hour ในการตรวจ ต่อ 1 ครั้งนะครับ ก็คือจะใช้ 3 man hour นะครับ เพราะฉะนั้น ใน 1 ปีเนี่ยเรา บิน 30 flight hour นะครับ ก็คือ 30 ครั้งนะครับ ก็คือ workload จะเป็น 30 ครั้งต่อปีครับ จะมี รายละเอียด 3,000 ครั้งต่อปีนะครับ ก็คือจะมีรายละเอียดการคำนวณให้แสดงให้เห็นด้านล่าง ให้เห็นอย่างละเอียดด้วยนะครับว่า Pre-flight Inspection เนี่ย man hour ต้องการ 3 ชั่วโมงคนต่อการตรวจ 1 ครั้ง มี workload ก็คือ 3,000 ครั้งต่อปี เพราะฉะนั้น total man hour ก็คือ 3,000 คูณ 3 นะครับ จะเท่ากับ 9,000 man hour นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อ 1 นี้นะครับ ก็คือข้อ D ครับ ข้อที่ 2 ครับ Man hour require ในส่วนของงาน EOR inspection นะครับใน 1 ปีเป็นเท่าไหร่ก็คือให้หาคำตอบในคอลัมน์ B นะครับว่าจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือดูตามตารางข้อมูลที่ให้มานะครับ จะเห็นว่างาน EOR inspection นะครับ ต้องการ man hour การตรวจต่อ 1 ครั้งครับที่ 0.2 ชั่วโมงคนครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดทั้งปีนะครับก็คือ workload EOR นั้นจะเกิดขึ้น 3,000 ครั้งต่อปีครับ เพราะฉะนั้น EOR inspection total man hour ที่คิดตลอดทั้งปีนะครับ จะเท่ากับ 3,000 นะครับ คูณ 0.2 ครับ จะเท่ากับ 600 man hour ครับ ข้อ 2 ตอบข้อ A ครับ ข้อ 3 ครับ ยังอยู่ใน หัวข้อของ O level อยู่นะครับ ก็จะเป็น คำถามงานเกี่ยวกับ Post Flight Inspection ครับ ว่าใน 1 ปีนั้นต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ ดูตามตารางนะครับ Post Flight นะครับ ต้องการ man hour ในการตรวจต่อ 1 ครั้งนะครับ เท่ากับ 4 ชั่วโมงคนต่อการตรวจนะครับ เพราะนั้น workload Post Flight นะครับ จะเกิดขึ้น 3,000 ครั้ง ต่อปีครับ เพราะฉะนั้น Post Flight Total Man Hour ทั้งปีนะครับ จะเท่ากับ 3,000 คูณ 4 นะครับ จะเท่ากับ 12,000 Man Hour ครับ ดังนั้นข้อ 3 นี้ตอบข้อ B ครับ ข้อ 4 ครับ การตรวจ 100 hour inspection นะครับ ในรอบ 1 ปีนั้น ต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ ดูตามตารางครับ 100 hour inspection นั้นในการตรวจต่อ 1 ครั้งนะครับ ต้องใช้ man hour 192 ชั่วโมงคนต่อการตรวจ 1 ครั้งนะครับ เมื่อเราดูวงรอบการตรวจที่จะเกิดขึ้น ในส่วนของ 100 hour inspection ในรอบ 1 ปีนะครับ จะมีทำการตรวจ 100 hour inspection เนี่ย 20 ครั้งต่อปีครับ เพราะฉะนั้น total man hour ที่จะเกิดขึ้นสำหรับงาน 100 hour inspection นะครับ จะเท่ากับ 192 นะครับ คูณ 20 นะครับ จะเท่ากับ 3,840 man hour ซึ่งข้อ 4 นี้นะครับ ก็จะตอบที่ข้อ 4 ครับ
อาจารย์ประกรณ์ครับ
ครับ
192มันมาไงครับ
192 นั้นก็คือจะเป็นมาจากขีด 6 ครับ ก็จะเป็น man hour ต่อการตรวจ 1 ครั้งครับ ซึ่งก็จะมาจาก crew size ครับ crew size คูณกับ elapsed time ก็คือเวลาที่ใช้ครับ เพราะฉะนั้น crew size นี่จะใช้ 8 คน elapsed time ก็คือ 24 ก็คือ 8 คูณ 24 ครับ จะเท่ากับ 192 ซึ่งบางครั้งในแต่ละคู่มือแบบบอใน TO-6 ก็จะกำหนดข้อมูลสำหรับการคิด man hour ต่อ 1 ครั้ง ต่อการตรวจ 1 ครั้งมาให้เป็นข้อมูลครับ
ก็คือเอา8คูณ 24 8คนทำงาน
ใช่ครับ
elapsed time 24ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ไปครับ ข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ครับสำหรับงาน unscheduled ครับ unscheduled ที่เกิดขึ้นใน 1 ปีนั้นจะใช้ man hour เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับ break rate ครับ เพราะว่าในข้อมูลครับอย่างที่โจทย์นั้นกำหนดมาว่ามี break rate 20% ครับ 20% ในตามโจทย์นั้นได้บอกว่ามี utilization นะครับ ก็คือบิน 3,000 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าจะเกิด break rate กี่เที่ยวบิน ก็คือหมายความว่าเอา 3,000 นะครับ คูณด้วย 20% ก็คือ 20 หาร 100 นะครับ จะได้จำนวนเที่ยวบินที่เกิด break rate ลงมานะครับ 600 ครั้งต่อปี ก็คือจะเป็นงาน unscheduled ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูในตัวชั่วโมงคนบ้างครับว่า ความต้องการ man hour นะครับในการซ่อม unscheduled ต่อ 1 ครั้งเนี่ยใช้จำนวน 32 ชั่วโมงคนต่อการตรวจ 1 ครั้งครับ workload ที่เกิดขึ้นก็คือเกิด unscheduled 600 ครั้งต่อปี เพราะฉะนั้นงานที่จะเกิด unscheduled ที่ต้องใช้ man hour ตลอดทั้งปีนั้นจะเท่ากับ 600 คูณ 32 ครับ จะเท่ากับ total man hour 19,200 man hour ครับ จะตอบข้อ C ครับ ต่อมาครับข้อ 6 ครับ ข้อ 6 นะครับ จากคำถามนะครับ จะถามว่า total man hour ทั้งหมดนะครับใน O level maintenance นะครับ ดูคำว่า O level นะครับ ในรอบ 1 ปีนั้นจะต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างที่เราคิดมาข้อก่อนหน้านะครับ นั่นคือแต่ละงานที่เกิดขึ้นในระดับ O level แต่ในข้อ 6 นี้ครับจะถาม man hour ที่ต้องการทั้งหมดรวมของงานที่เกิดขึ้นใน O level ทั้งหมด เพราะนั้นหมายความว่าก็คือเกิดจากการรวม man hour ทั้งหมดทั้งในคอลัมน์ A B C D และ E นะครับ ก็คือรวมทั้งงาน Pre-flight Post Flight งาน EOR นะครับ งาน 100 hour inspect แล้วก็งาน unscheduled นะครับ เพราะนั้นดูตามสูตรที่สรุปการคำนวณด้านล่างครับก็จะเห็นว่าก็จะรวมทั้งคอลัมน์ A C B D และ E นะครับ ก็จะเป็น 9,000 บวก 12,000 บวก 600 นะครับ บวก 3,840 บวก 19,200 นะครับ รวมแล้วจะเท่ากับ 44,640 man hour นะครับ ซึ่งข้อ 6 นี้จะเข้ากับข้อ D ครับ
อาจารย์ประกรณ์ครับ
ครับ
ถ้าเราคิด P5 EOR ผิดก็ผิดคนนี้ก็ตอบผิดผิดอะไรหนึ่งผิดหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
หน้าต่อมาครับ ข้อ 7 ครับ ข้อ 7 นะครับก็คือ number of optimum manpower นะครับ ก็คือ O level นั้นต้องการคิดมาเป็นจำนวนคนเท่าไหร่นะครับ เมื่ออย่างข้อ 6 นั้นเราคิดจำนวน man hour รวมแล้วว่า O level ต้องใช้ man hour รวมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 7 นี้เขาถามว่าเป็นคิดเป็น manpower นั้นเท่าไหร่นะครับ จากข้อมูลที่เราคิดจากข้อ 7 นะครับ จะได้ว่า total man hour ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 44,640 นะครับ เพราะนั้น 1 วัน man year นะครับ วัน man year ก็คือต่อ 1 คนเนี่ยจะเท่ากับ 1,446 man hour นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเป็นจำนวนคนนะครับ ก็จะเท่ากับเอา 44,640 ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย 1,446 นะครับ เพราะนั้นถ้าดูตามคำตอบนะครับ เราจะตอบที่ข้อ A ครับ มาที่ข้อ 8 ครับ คราวนี้จะมาคิด ในส่วนของ I level บ้างครับ ในข้อ 8 นะครับ จะถามในส่วนของ งาน 300 hour inspection ครับใน 1 ปีครับว่าต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็จะมาดูว่า 300 hour inspection นั้นจะมี workload ที่เกิดขึ้นในรอบ 1 ปีนั้นกี่ครั้งนะครับ จะเกิดขึ้น 10 ครั้งต่อปีนะครับ โดยการตรวจต่อ 1 ครั้งนั้น ใช้จำนวนคน 1,800 ชั่วโมงคนต่อการตรวจ 1 ครั้งครับ เพราะฉะนั้น total man hour ในการ ตรวจ 300 hour inspection ทั้งตลอดทั้ง 1 ปีนั้นจะเท่ากับ 1,800 คูณ 10 นะครับ จะเท่ากับ 18,000 man hour ครับ เพราะนั้นข้อ 8 นี้จะตอบข้อ B ครับ ข้อ 9 ครับ ในส่วนของ additional work inspect นะครับ ในรอบ 1 ปีนั้น จะต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ ตาม ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ จะเห็นว่า addition work นี้จะเกิดขึ้น จำนวน 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้ง ในการตรวจต่อ 1 ครั้ง จะใช้ 1,200 ชั่วโมงคนนะครับ ตรงนี้ดูนะครับว่า addition work เนี่ยเกิดจาก 10 ครั้งเนี่ยเกิดมาจากตรงไหนก็คือเกิดที่งาน addition มาจาก 300 hour inspect นั่นเองนะครับ ก็คือ มีจำนวนงานของ 300 hour inspect นั้นเกิด 10 ครั้ง addition work ก็คือ งานที่เพิ่มเติมมาที่ต้องทำเพิ่มนะครับ ก็เกิดขึ้น 10 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น add work ที่จะเกิดขึ้น ทั้งปีที่ต้องการ man hour นะครับ จะเท่ากับ 1,200 คูณ 10 ครับ เท่ากับ 12,000 man hour ครับ เพราะฉะนั้นข้อ 9 นี้ตอบข้อ B ครับ ข้อ 10 ครับ เป็นงาน back shop นะครับ ในรอบ 1 ปีนั้นต้องการ man hour เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลตามตารางที่โจทย์ให้มานะครับ การงาน back shop นะครับ จะใช้ต่อ 1 ครั้งนะครับ ต่อ 1 back shop ต่อ 1 inspect เนี่ยใช้ 800 ชั่วโมงคนนะครับ จะมีงาน back shop ก็คือเป็นงานที่ ต่อมาจากในส่วนของทั้ง 300 hour inspect และ addition work ก็คือมี 10 ครั้ง 10 time เหมือนกันนะครับ 10 ครั้งต่อปีที่จะเกิดขึ้นนะครับพนักงาน back shop total man hour ที่จะ require ทั้งปีนะครับ ก็คือเท่ากับ 800 คูณพันคูณ 10 นะครับ จะเท่ากับ 8,000 man hour ครับ เพราะนั้นข้อ 10 นี้ จะตอบข้อ D ครับ ส่วนข้อ 11 ครับ จะเป็นในส่วนของงาน require ในส่วน support equipment ครับ และในส่วนของงาน AGE ครับ ในรอบ 1 ปีครับ ก็คือให้หาค่าในส่วนของคอลัมน์ L นะครับ จากข้อมูลในตารางที่โจทย์ให้มานะครับ ก็ งานนี้จะ require จะเท่ากับ 8,000 man hour ต่อปีครับ เพราะนั้นข้อนี้เราตอบ 11 นี่ครับ ตอบข้อ D ครับ 8,000 man hour ครับ
ในความเป็นจริงแล้ว อุปกรณ์ภาคพื้นเป็นอะไรที่เราทำทุกวัน
ใช่ครับ
ต้องดูแลทุกวันเพราะมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ 244 form AFTO form 244ที่ต้องดูแล
ครับ
เราจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแค่ AGE จริงๆไม่ใช่นะมัน consume ชั่วโมงคนค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้มันคือพี่เอามาจากมันลอกมาจาก Gripen
ครับ
สมัยก่อนขาย Gripen ให้เราแต่พี่มาเปลี่ยนตัวเลขนั้น
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเทคโนโลยีต้องใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอสมควร
ครับผม เรามาต่อที่ข้อ 12 ครับ ข้อ 12 ครับ ก็จะถามว่า man hour require ทั้งหมดนะครับ ในระดับ I level นะครับ จะต้องการ man hour เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ก็คือเราก็รวม man hour งานที่เกี่ยวข้องกับ I level ทั้งหมดนะครับ ก็คือช่อง I ช่อง J ช่อง K และช่อง L นะครับ ก็คือรวมงานทั้ง 300 hour inspect งาน addition work นะครับ แล้วก็งาน back shop แล้วก็งาน AGE แล้วก็ในส่วนของ ตัว SE นะครับ ก็รวมแล้วครับ ก็จะเป็น 18,000 นะครับ บวก 12,000 นะครับ บวก 8,000 แล้วก็บวก 8,000 นะครับ จะเท่ากับ 46,000 man hour เพราะฉะนั้น ข้อ 12 นี้ตอบข้อ A ครับ ต่อไปครับ ข้อ 13 ครับ ข้อสุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของคิดเป็น optimum manpower ครับ ในส่วน I level นะครับ ว่าจะใช้จำนวนคนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น คิดในข้อนี้นะครับ ก็คือเราก็นำ man hour I level ทั้งหมดนะครับ มาหารด้วย one man year นะครับ one man year นั่นก็คือที่ 1,446 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับนะครับ 46,000 หารด้วย 1,446 ครับ ครับ เพราะฉะนั้นข้อ 13 นี้จะตอบข้อ A ครับ ครับผม จากที่ผมได้ อธิบายครับ แล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ในส่วนของ Man Power Analysis นะครับ หรือการวิเคราะห์ความต้องการกำลังพลนะครับ รวมจำนวน 13 ข้อครับ หากมีท่านใด มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ขอเรียนเชิญซักถามครับ หากไม่มีผู้ใดสักถามครับ ผมขอจบการอธิบายและเฉลยแบบฝึกหัดไปเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ และมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ